ตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยถ้าชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองหน้าตาเราวาสนาก็ไม่มีถูกใจ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันอยากทำไรแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีบ่น้อง ไม่มีคนแซวรู้ตัวนะเธอ ยังบอก ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม หัวใจสวยไม่เบาเบา ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องปกหรอกนะนั่นก็เป็นแค่ว่าเราไม่ใช่นางเอก คนที่สวยด้วยแอมมือถือแต่เราน่าดื้อสวยแบบของแท้ ใครสิว่ามันนอกเราเราไม่ชื่อว่าตาฟ้าหน้าโดนแห่ ไอ้วันนี้มากันแล้วแต่ก็สนโอเค ตัวแม่สยาม เฮ้ยขอเสียงคนอยากถูกหวยแน่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอเสียงคนมหาสารคามแน่ เอา ไปไหนล่ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม หัวใจสวยไม่เบาเบา ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเท่าว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันบาง
ชอบจริงตรงไหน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 ต้องให้ใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เอ็มยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากน้อง บอกว่ามันคน อย่าทิ้ง เชฟ น่ารักไปให้ เชฟเรเดอร์และเซ็กซี่ น่าสวยน่าดูน่าดูเชฟ เชฟ ไม่น่าไม่น่านักเรานักเรา รีบมาสู่ผม ขอเป็นเรื่องเท่านั้นละ รีบมาสู่ผม ขอเป็นเรื่องเท่านั้นละ เชฟ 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 เช
ขอบคุณค่ะ
พวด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 
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่งดงามคนไหนมอบยี่สิบบาทกลับไปหาท่านสักสองร้อยบาท
โอ้ยน้องเพื่อเสียให้หน่อยเท
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่สองคนละห้าสิบใบ
เอาแล้วทำไมต้อง
เอาทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งของผม
โอ้
โอเคนะลูกเนาะเก่งมากเลยนะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าให้ตั้งใจเรียนก่อนนะลูกนะ
เอ็นแก่ตัว
จ้ะ
เรียนจบปุ๊บแล้วก็มาอยู่วงหนูเลือกอะไรจะไปวงหนึ่งวงสองพ่อยาว
สาวน้อยแม่แมงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์
พ่อพ่อ พ่อยาวจะฝากให้กับพ่อยุทธวันนี้พ่อยุทธยังเนี่ยพ่อ
เอาขึ้นมาละ
ฝากให้เลย
เพราะว่าพ่อยาวตอนนี้ใช้นามสกุลเพชรบ้านแพงแล้ว
โอ้ถูกครับ
เออ แม่
หาหน่อยนะเพื่อน
เออ อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องอันดาและนิดาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมลูกไปกินน่อมนอนเด้อ
สาวน้อยจากเป็นลูกครึ่งเนี่ย
ลูกครึ่งครึ่งยัง
ครึ่งบุรีรัมย์ครึ่งโคราชสวย
โอ้ยยังความหวยกับแม่นกันว่า
ไก่ไก่นั่งนี่
ไปพอกันว่ามัน